ลาลาลาเราไปกัน ไม่รู้ไปไหนดี ไปล่าตาปีไหมได้ หรือว่าไปห้องแลบดี เห็นว่ามันปิดประตูแล้วนะ อุ้ยยังไม่ปิดนี่หว่า น่าเปิดแล้ว มันมีอะไรบ้างอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ บันไดลื่นจังแฮะ บูบ ฉันรอนายนะ โอเค บูบ บูบ ไป ไปกัน ไปกัน ไป เหมือนเขาบอกว่าในห้องทดลองมันจะมีตัวสัตว์ประหลาดจริงไหมไม่รู้กัน เราไปด้วย เราไปด้วย เดี๋ยว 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 นายอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวฉันส่องให้เนาะ ตรงนี้มันจะไม่มี เฮ้ย นาย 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 ฉันเจอถังอะไรบางอย่างอะ อย่าเข้าไปนะ มันคือถังกรด นายรู้ได้ไง พ่อฉันเป็นเจ้าของบริษัทนี้นี่ เมื่อตอนนี้เราเจอนะ ตอนนี้เราเจออะไรบางอย่าง อ๋อ มันคืออันนี้นี่เอง อุ้ย ไฟเปิดแล้ว ลงในต่อดีอ่ะ คนน่าจะกำลังมาแล้วน่ะ นายมาจากไหนอ่ะ พวกคุณมาจากไหน ในห้องทดลองนะ อุ้ย เนี่ย อุ้ย หรือว่า ทำไงดีเพื่อนทำไงดีทำไงดี พวกเราแค่มาตรวจครับ เรามาตรวจเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันไปด้วย เปิด นี่ นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุด และถูกกักขัง แต่เราจะทำไงอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ช่วยเสริมแล้ว คือถ้ามันขยับเมื่อไหร่ ที่ตัวนั้นจะตายทันที จริงเหรอ หรือว่า แล้วตัวนี้ มันจะมีตัวใหม่เข้ามาน่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เราเข้าใจแล้ว เราเข้าใจแล้ว อ๋อ นาย นาย ปล่อยฉันที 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 ปล่อยฉันไปสู่อิสระเถอะ เอาขวดอะไร เยอะ เพื่อนฉันตายแล้วอะ ไปเลย เหมือนว่าเครื่องสั่งการจะไม่ทำงานนะ ไม่ ช่วยด้วย วันเช้าตรู่ผ่านไป ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มันก็ปกติดีนะครับ มันไปตั้งคนใหม่มา แล้วคนเก่าหายไปไหนไม่รู้ครับ สูบน้ำยาอะไรนะ เอาเป็น ไป ไปเลย ถูก เหรอ ต้องทำแบบนี้เนาะ มาทำแบบนี้ อันนี้เป็นยาที่ ไม่เป็นอะไรเลยดิ หรือว่าผิดนะ ว่ามียารักษาอันหนึ่งที่มันช่วยได้ ช่วยแผลเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าอันใหญ่ก็ได้ นี่ น่าจริงด้วย ได้ แล้วก็มันก็มียาให้ดี ยาอมตะ ก็ยาช่วยคุณ อ้าว มันเสียงอะไร เราไม่รู้ ท่านผมไม่รู้ นายตรวจเช็คเข้าไปเลยนะครับท่าน โอ้ย โอ้ย แตกหมดเลย